เราจะมาประกาศผลกันต่อนะครับ คนที่สิบ ที่จะได้กลับไป ที่บ้าน เพื่อหาความรู้ ทางด้านการร้องเล่นเต้นรำนะครับ ได้แก่ วี หก แม่ครับ สำหรับสองคนที่เหลืออยู่นะครับ เราจะมาดูกันที่คะแนนโหวตนะครับนี่คืออันดับที่สิบเอ็ดและอันดับที่สิบสอง เรายังไม่ทราบนะครับว่าเป็นใคร และ ถ้าหากว่า ต้องมีคนออกไปจากบ้านในวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะทราบเองแต่ถ้าหากว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่มากเกินไปนะครับ ไม่มีคนออกจากบ้านผมก็จะไม่บอกว่าใครได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดในวันนี้ มาทบทวนกติกากันนิดนึงนะครับ ไม่เกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะมาดูผลนะครับผลคะแนนโหวตน้อยที่สุดครับ นี่คือผลของผู้ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในคืนนี้นะครับ สามจุด หก เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถ้า อีกคนหนึ่ง มีคะแนน มากกว่า สิบสี่จุดหก นั่นหมายความว่าวันนี้ต้องมีคนออกจากบ้านแน่นอนนะครับ เรามาดูอีกคนหนึ่งที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดอันดับที่สองครับเพื่อเปรียบเทียบกันว่าจะเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ไม่มีใครต้องออกจากการแข่งขันในวันนี้นะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่บ้าน True Academy Fantasia ซีซั่นที่สิบเอ็ด ในสัปดาห์แรกนะครับ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ซัมซุงภายในบ้าน Exact Puma Full Star ขอขอบคุณเครื่องเสียงและเครื่องดนตรีจาก Yamaha เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านจาก Next Living แอล อี ดี บนคอนเสิร์ตจาก พี เอ็ม Center ผู้นำด้านระบบภาพและเสียงแบบครบวงจร แต่งหน้าโดยสถาบันแต่งหน้า International Makeup Center ทำผมโดย Mark Tawin Ultimate Hair Solution รองเท้า Crazy Step Apple Choice เสื้อผ้าจากคูนิต้า เอกอีเอกเอกอีวิสึเครื่องประดับ Holy Secret
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนด้วยครับ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ พร้อมกับโจทย์เพลงในสัปดาห์หน้านะครับ ที่ต้องบอกว่าคนที่ชื่นชอบบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ และรับฟังเพลงสุดท้ายจากนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนที่ยังอยู่กันครบนะครับ เชิญครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลมจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำไม่ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอาให้คนชื่นชมตัวฉันไปถึงปลายสักวันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟไว้มาไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.